อุ้ยอยากกินนะ หาเจอแล้วชุดนักเรียนได้ไงนั่นน่ะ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 นู่นอยู่นู่นน่ะ ไกลมากเลยอ่ะ
ไป
นั่นไง นี่นี่
โอ้โห
นี่นี่
ถูกใจ สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะน้องถูกใจค่ะ
ส่องหาอะไรลูก
เอ้าก็รองเท้าไงคะ
รองเท้าอะไรคะ
นี่ค่ะ
โอ้รองเท้านักเรียนใช่ไหมคะ วันนี้ครูนกเล็กนะคะ ก็พาน้องถูกใจมาเลือกหาชุดนักเรียนแล้วก็รองเท้านักเรียนนะคะ เป็นเครื่องแต่งกายสำหรับเปิดเทอมนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในแผนกเสื้อผ้าชุดนักเรียนของโลตัสเนี่ยมีแบบไหนกันบ้าง มาดูกันค่ะ อันนี้เป็นของแบรนด์แอสไซนะคะ
ชุดของผู้ชายด้วยค่ะ
อะไรลูก ใช่ค่ะนี่มีทั้งของนักเรียนชายนะคะ สีกากีแบบนี้ นี่
เจอขอลองหน่อยค่ะ
โหเยอะแยะเลย
คุณแม่คะเจอขอลองหน่อยค่ะ
ลองได้ไงลูก อันนี้มันของผู้ชาย
น้องใจขอลองอ่ะ
ไม่ได้
อ่ะกัน
นี่ของผู้ชายมันเป็นสีกากีลูกของผู้ชาย
อ่อน
แล้วก็มี เสื้อนักเรียนหญิงคอบัวแบบนี้นะคะ
ไหนคะ
นี่โอ้ยน่าจะใส่พอดีเลยนะ
ใส่กล้อง
ไซส์เบอร์เอ็ม นะ
ข้างเดียวอะคะ
นี่ ค่ะ
แม่ใส่ให้ใจหน่อยค่ะ
นี่ค่ะชุดนักเรียนอนุบาลสำหรับเด็กผู้หญิงนะคะอะถูกใจยืนนิ่งๆเหรอลูก
ไปแล้ว น้องหนูจะไปโรงเรียนแล้วค่ะ
อ๋อจะไปโรงเรียนนะคะ ก็ก็เป็นเสื้อจัมฮาวายนะคะ ก็ราคา ห้าสิบเก้า บาท เพราะว่าบางโรงเรียนเนี่ยก็จะเป็นเสื้อในลักษณะนี้นะคะ ที่เป็นจัมฮาวายนี่สำหรับนักเรียนชาย หรือบางโรงเรียนก็จะใส่แบบนี้เลย ทั้งนักเรียนชายหรือนักเรียนหญิงนะคะ นี่เป็นของเด็กผู้ชายลูกนี่เป็นชุดอนุบาล
วันใจปวดฉี่ ผมปวดฉี่ปวดฉี่ปวดฉี่
กางเกง กางเกงนักเรียนนะคะ อันนี้เป็นสีกากีค่ะ เสื้อ คอปก แขนจีบนะคะ เสื้อคอปกแบบแขนจีบ อันนี้ก็สำหรับนักเรียนประถมนะคะ ก็จะมีกระโปรงจีบรอบตัวแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นแบรนด์ของ Smart Kids นะคะ จะมี กางเกงสีกากีค่ะ ก็มีหลากหลายไซส์หลากหลายขนาดนะคะ ก็สามารถที่จะมาพาน้องเนี่ยมาวัดตัว แล้วก็เลือกได้นักเรียนชายแบบนี้นะคะ กางเกงแดงแบบนี้ถ้าเป็นแบบเจาะกระดุมเป็นกางเกงแดงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เจาะกระดุม สีแดง ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยจะต่างกันคือคอปกนะคะ ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นคอบัวแบบนี้ สีสวยจัง สีแดงเลยจ้ำเอวแบบนี้นะคะ นี่นี้เลยนะคะ อันนี้เป็นกางเกงนักเรียนชายสีน้ำเงินนะคะสำหรับบางโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเอกชนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีสีน้ำเงินแบบนี้นะคะก็เขามีสีน้ำเงินแล้วก็มีกางเกงสีดำด้วยนะคะสำหรับบางโรงเรียนนะคะ อย่างเรียนโรงเรียนกทมอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีเป็นกางเกงใส่กางเกงสีดำสำหรับนักเรียนชายนะคะ เสื้อนักเรียนเนตรนารีก็ราคา สองร้อยแแปดสิบเก้าบาทนะคะ เป็นเสื้อของลูกเสือ ชุดยุวะอันนี้ราคาสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะแบรนด์ของ Smart Kids กระโปรงก็ราคาอยู่ที่สามร้อยเก้าบาทค่ะ อันนี้เป็นแบรนด์ของตาช่างนะนี่อันนี้เสื้อมัธยมปลายค่ะของตาช่าง ราคาสองร้อยสามสิบเก้าบาท กระโปรงสำหรับมัธยมต้นนะคะ นี่มัธยมต้นกระโปรงแบบนี้ นี่ค่ะตาสมออันนี้เป็นของมัธยมต้นนะคะก็จะราคาสองร้อยสามสิบแปดบาท
เอ้ยมีชื่อด้วยอ่ะ
อ่ะ
ชื่อว่าอะไร
ใช่ ชื่อตาสมอไงลูกเนี่ย อ่าเดี๋ยวหนูขึ้นมัธยมแล้วเดี๋ยวแม่ก็มาซื้อให้นะลูกนะตอนนี้หนูอยู่อนุบาลหนูต้องใส่ชุดอนุบาลนะลูก ตาสมอเขาก็มีชุด อ่า ลูกเสือ ด้วยนะคะนี่ราคาเสื้อลูกเสือก็ราคาที่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทค่ะเป็นแบรนด์น้อมจิตนะคะ
โอ้อันนี้ตั้งแต่สมัยคุณพ่อเด็กๆเลยเนาะ
โอ้โหคุณพ่อบอกว่าใส่ตั้งแต่เด็กๆเลยใส่ยี่ห้อนี้เลยนะคะชุดนักเรียนน้อมจิตส่วนคุณแม่เนี่ยใส่ตาสมอ <laughs> นะอ่ะนี่ค่ะเป็นชุดนักเรียนน้อมจิตอันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตนักเรียนชายน้อมจิต นะคะสีกากีนะคะเป็นน้อมจิตอันนี้กางเกงก็อยู่ที่สามร้อยสามสิบบาทนะคะราคาก็จะขนาดตามไซส์นี่น้อมจิตอนุบาลแบบคอบัวก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ กระโปรงอนุบาลหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะคะก็ชุดนักเรียนก็มีหลากหลายแบบหลากหลายแบรนด์หลากหลายราคานะคะก็สามารถมาเลือกซื้อได้นะคะนะแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าซื้อชุดลูกเสือแล้วเราก็ต้องซื้อนี่นะคะอันนี้เขาเรียกเป็นบ่าอินทนูสำหรับ
หมวก
ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นะคะทั้งเซตนี้ก็ราคาสองร้อยสามสิบเก้าบาท
หมวกนะคะหมวกแล้วก็เนคไท
ไม่มีเน็กไทลูกเขาเรียกผ้าพันคอ
หมวกแล้วก็ผ้าพันคอแล้วก็ถุงเทา
อ่า ใช้่ค่ะแน่
แล้วก็โบฮอ
จ้าอันนี้ได้ครบเซตเลยนะนี่นะคะ
หมวก
มีที่ใส่อันนี้ด้วยเขาเรียกอะไรอ่ะลูกเสือ นี่มีถุงเท้าลูกเสือด้วยราคาห้าสิบเก้าบาท นี่ค่ะนี่อันนี้เป็นส่วนอันนี้เป็นชุดหมวกลูกเสือสำรองมีครบเซตเลยค่ะนี่มีวอกเกิล นะคะมีผ้าผูกคอด้วยนะนี่ เงื่อนเอ่อเชือกเงื่อนนะคะสำหรับลูกเสือเนตรนารีใช้ได้เหมือนกันราคายี่สิบเก้าบาท อ่านี่ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ของตาช่างนะคะเป็นโบสำหรับมอต้น ใส่กับชุดนักเรียนแบบนี้ โบแบบอีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบแบบไขว้มันแบบนี้นะคะอันนี้ก็ราคาที่สามสิบบาทนะคะโบสีแดงอนุบาลหมวกเนตรนารีมีอุปกรณ์ครบชุดครบชุดเลยค่ะก็จะมีหมวกมีผ้าผูกคอนะคะแล้วก็มีวอกเกิลมีเข็มนะคะเข็มติดหมวกก็มีนะชุดหมวกยุวกาชาดค่ะ ก็จะครบเหมือนกันนะคะมีผ้าผูกคอหมวกยุวกาชาดเข็มติดยุวกาชาดแล้วก็มีเข็มหน้าหมวกยุวกาชาดด้วยนะคะเราก็ต้องมีเข็มขัดใช่ไหมคะนี่ มาดูอันนี้เลยค่ะสำหรับนักเรียนประถมนะคะนักเรียนชายก็ต้องมีเข็มขัดนักเรียนสีดำเนาะหนูเป็นผู้หญิงหนูไม่ต้องใช้นะ แต่ว่าสำหรับพี่นักเรียนชายต้องใช้เลยนะคะใส่นี่ นี่ส่วนอันนี้เป็นเข็มขัดลูกเสือค่ะเข็มขัดนักเรียนสีสำหรับใส่กับกางเกงสีกากีนะคะเข็มขัดของ เนตรนารี แบบเป็นแบบเป็นเส้นสีดำ นะคะแล้วก็เป็นยุวกาชาด ก็มีนะคะเป็นยุวกาชาด มาเดี๋ยวเรามาดูรองเท้าค่ะ อ่าเป็นรองเท้าผ้าใบสีดำของนักเรียนชายนะคะราคาสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนี้ก็เป็นของ ยี่ห้อโกซิตี้รองเท้าผ้าใบสำหรับใส่ลูกเสือหรือบางโรงเรียนก็จะใส่สีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีรองเท้าผ้าใบสีขาวด้วยค่ะของนันยางนะคะราคาสามร้อยห้าบาทนี่ นี่ค่ะ อันนี้ก็ราคาก็จะเป็นตามไซส์ไปนะคะนี่ไทเกอร์อ่าไทเกอร์นี่ก็จะมีไทเกอร์รองเท้าผ้าใบสีดำอย่างนี้ด้วยรองเท้าผ้าใบเบรกเกอร์นะ อะไรคนก็ชอบแบบนี้เท้าผ้าใบสีน้ำตาล เบรกเกอร์ก็มีทั้งสีน้ำตาลสีดำ นะคะสีดำแล้วก็สีขาวแบบนี้ อันนี้ก็จะมีเสริมส้นขึ้นมานิดนึง อ่าถ้าไม่ชอบเสริมส้นก็แบบนี้แต่กูเนี่ย แต่แบบนี้จะถูกระเบียบเป๊ะนะคะเนี่ยไม่ต้องเสริมส้นน่ารักด้วยค่ะแบบนี้รองเท้านักเรียนหญิงประถมค่ะ อันนี้ป๊อปทีนนะคะป๊อปทีนสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะ ใส่แล้วก็มีตัวล็อกตรงนี้ด้วย เป็นถุงเท้าแบบว่าเสริมกันลื่นด้วยนะคะตรงตรงใต้ถุงเท้า แบบเป็นถุงเท้าสั้นแบบไม่ต้องพับ ก็จะมีกันลื่นตรงนี้ด้วยค่ะราคาสี่สิบห้าบาท ผู้หญิงเราก็มีนะคะเป็นถุงเท้าโอ้โฟเซนด้วยนี่ราคาสี่สิบเก้าบาท
โอ้โหเป็นลาย Frozen เลย
มีกันลื่นด้วยค่ะ อ่าอันนี้รองเท้าผ้าใบขาวก็สำหรับนักเรียนที่ใส่ในวันที่เรียนพละนะคะก็ต้องใส่ผ้าใบสีขาวเนาะ ผู้หญิงสีดำก็มีนะบางเรียนอาจจะใส่สีดำนะคะ ก็ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเกอร์ลี่แก๊งอ่ายี่ห้อเกอร์ลี่แก๊งนะคะ นี่อันนี้หมุนได้ด้วยดูสิเนี่ย <laughs> แบบนี้เนี่ยเนี่ยมันหมุนอย่างเงี้ย
ไหนคะเดี๋ยวขอลองหมุนหน่อยสิคะ
นี่ ฟึบนี่ล็อกหนีบแน่นหนึบเลย นะจ๊ะรูปมาสไลเดอร์
เหมือนกันเล
โอ้โหเท่ไปเลยนะนักเรียนอนุบาลนะคะสีดำไอออนแมนไอออนแมนนะคะอันนี้เป็นรูปไอออนแมนต้องตรงนี้เลยไซส์ของถูกใจเลยตรงนี้นะคะนี่สามร้อยเก้าบาทก็จะเป็นนี่เลยโอ้โหโฟนี่ถูกใจนี่รองเท้าผ้าใบ
ย นี่ไงคะ
ใครใครนี่ใคร
เจ้าหญิงราพันเซล
โอ้โห เจ้าหญิงลาพันเซลด้วยนะรองเท้าป๊อปเกอร์ อ่ะ ไหนอันนี้รองเท้าผ้าบิผ้าใบหญิงไหนถูกใจลองสิสิ อ่าไซส์สามสิบนะต้องเอาเล็กลงมาหน่อยเดี๋ยวแม่ดูเบอร์ยี่สิบแปดให้นะ อ๋อนี่เป็นรองเท้าผ้าใบนะ นี่อลิสรองเท้าผ้าใบอันนี้ไซส์อะไรเอ่ยยี่สิบเก้าใหญ่ไปนิดนึงนะเดี๋ยวแม่ต้องดูไซส์สักยี่สิบเจ็ด
แม่ขอ คุณแม่ค่ะ
เฮ้ยเจ้าหญิงอลิส
น้องถูกใจขอไปเที่ยวก่อนนะคะ
ยังเดี๋ยวก่อนรอก่อน
น้องถูกใจจะไปมีที่ออนไลน์
โอ้ยเสียวไหลอ๋อนี่ รองเท้านักเรียนลาพัน
แม่ค่ะทำไมไม่มีเจ้าหญิง
เซล
เจ้าหญิงออโรราไม่มีหรอคะ
อันนี้เบอร์อะไร
เบอร์
อันนี้เบอร์อะไรยี่สิบเจ็ดมาถูกใจลองสิลูกรองเท้านักเรียน โอเคยี่สิบเก้า ตกลงว่าเอาลาพันเซลนะ ค่ะเรามีรองเท้าแล้วเราต้องมีถุงเท้าด้วยนะคะรองถุงเท้านักเรียน นี่ก็จะมีราคาตั้งแต่เนี้ยค่ะสามสิบเก้าคู่ละสามสิบเก้าบาทสี่สิบห้าบาทสี่สิบสองบาทแล้วก็สี่สิบเก้าบาทนะคะมีหลากหลายราคาตรงนี้ก็จะเป็นขายยกแพ็คเลยนะคะยกแพ็คเป็นแบบ สี่คู่นะคะเป็นรองเท้านักเรียนแล้วก็มีเสื้อซับในสำหรับเด็กผู้หญิงด้วยค่ะก็จะมีเสื้อกล้ามแบบนี้
คุณแม่ค่ะซื้อให้น้องถูกใจหน่อยสิคะ
นะ ราคา อันนี้ก็จะราคาเริ่มต้นเลยนะคะที่สามสิบเก้าบาทนะคะ
คุณแม่ค่ะซื้อให้น้องถูกใจหน่อยสิคะ
จ้าลูก ได้สิลูกสามสิบเก้าบาทโอเคอ่ะใส่ ฟึบ ว้าว เออใส่ได้ด้วยนะเป็นรัดแบบนี้นะคะนี่ราคาสามสิบเก้าบาท ชั้นในด้วย กางเกงชั้นในก็มีค่ะสำหรับเด็ก นี่ อันนี้เป็นเด็กผู้ชายราคายี่สิบสองบาท นี่สำหรับเด็กผู้หญิงนี่มีลวดลายที่ก้นด้วยค่ะราคายี่สิบสองบาทเหมือนกัน
แม่เอาอันนี้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้
นี่แม่ชอบแบบเป็นจ้ำๆดีกว่า โอเค
แม่ถุงเท้าเอลซ่า
โอเคได้อ่ะ
อ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะเรียกอะไรอ่ะ
อ่า โอเค
สุดยอดเลย
ค่ะก็สามารถมาเลือกซื้อชุดนักเรียนแล้วก็อุปกรณ์การเรียนได้นะคะที่ เทสโก้ โลตัส ทุกสาขาเลยนะคะและที่สำคัญนะคะใบบินใบเสร็จนี้นะคะสามารถนำไปออกใบกำกับภาษีเพื่อที่จะนำไปประกอบการเบิกค่าอุปกรณ์การเรียนได้นะคะสำหรับเปิดเทอมนี้นะคะเรามาเตรียมพร้อมสำหรับเปิดเทอมสำหรับเด็กๆกันดีกว่านะคะวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทั้งทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกุ้งกิ้งอย่าลืมกดปุ่มกุ้งกิ้งอย่าลืมกดปุ่มกุ้งกิ้งปุ่มสีแดงยูทูบปุ่มสีแดงด้วยนะคะบ๊ายบาย
ไปค่ะ
โอ้ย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 